ปั๊บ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  นี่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 ติดอยู่โค้ดหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้ติดจับอยู่หนึ่งโค้ดที่มีการเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะลบ นะครับ โค้ดอะไรไม่รู้ การวินิจฉัย ปึ๊บ แน่ใจว่าจะล้างรหัสล้างปึ๊บ หายไหมพี่
หาย
ด้วยนี่ไปถ่ายหน้าจอ สำเร็จล้างแล้วนะครับอ่าโค้ดหาย
Así que dale pom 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 pom, ponle fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el do. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะฮะวันนี้ผมมาเจอ แซด เอ็กซ์ หก นะฮะ ติดติดโค้ดอะไรครับ
หกสองครับ
หกสองนี่ ที่เด็ดเรามีตัวลบโค้ดติดมาด้วยนะเพื่อน เนี่ยได้หนูทดลองยาแล้วมาจัดการ ก็ก็โนหนึ่งอ่ะครับอ๋อไม่ใช่ดิเอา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 เป็นไร
อ้าว เอ๊ะอะไรเนี่ยอุปกรณ์ใช้ต้องได้พกเอ้ยต้องอุปกรณ์พกต้องได้ใช้
มาดูมาดู เอ๊ เอ๊
รถโคตรบอก
ลบโค้ด
รถโคตรบอก
นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนมาดู อ่าทีนี้เราจะมาเข้าแอปลบโค้ดนะครับเพื่อน
สี่กิโลก็จะเป็นสามแยก
ที่เด็ดเลย
พญาลิงก็จะออก
นี่
มิตรภาพก็จะออก
อันนี้ปึ๊บ
มันจะประมวล
เดี๋ยวมันจะเล่นกำลังเชื่อมต่อ
ก็จะไปถึงแค่สามแยก
นะครับตอนนี้เราเสียบไปแล้ว
รวมแค่
อ่าเข้ามาแล้ว ตอนนี้ลิงก์กับรถ แซด เอ็กซ์ หก แล้วนะครับ
ส่ง
ตรวจสอบปัญหา เริ่มทำการทดสอบ ปั๊บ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  นี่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 ติดอยู่โค้ดหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้ติดจับอยู่หนึ่งโค้ดที่มีการเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะลบ นะครับ โค้ดอะไรไม่รู้ การวินิจฉัย ปึ๊บนะครับ พี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อะไรไม่รู้การวินิจฉัยนี้เราจะล้างรหัสมันมีเมนูข้างล่าง แน่ใจว่าจะล้างรหัสล้างปึ๊บ หายไหมพี่
หาย
ด้วยนี่ไปถ่ายหน้าจอ สำเร็จล้างแล้วนะครับอ่าโค้ดหาย แต่ก่อนโค้ดอะไรขึ้นนะฮะ
หกสองมันจะกระพริบ
หกสอง ร้อยยี่สิบ
ฮะ
ร้อยยี่สิบโค้ดอะไรร้อย
หกสองหกสอง
หกสองมันขึ้นตรงไหน มันขึ้นตรงไหนตอนแรก
ตอนแรกไอ้ตรงนี้มันจะกระพริบหมดเลย
ตอนนี้หายแล้ว
ใช่
เยี่ยมของแท้นี่ใช้งานได้นะฮะ
แจ๋ว มากเลยครับพี่
นี่เลยนี่เลยนี่เลยของแท้ลบโค้ดเรียบร้อยแล้ว
รีวิวเลย ใช้งานได้
ใช้งานได้
ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคขอบคุณที่ใช้บริการครับผม
ยอดเลยครับ
นี่นะครับตัวลบโค้ดใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ